สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Room Service News นะครับสี่ทุ่มครึ่งแบบนี้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้อยู่กับกล้าและก็พี่ออนครับ
ใช่แล้วนะคะ เห็นเราสองคนแบบนี้ก็ต้องมีข่าวสารมาฝากมากมายนะคะ ไปดูกันกับช่วง Headline ค่ะ
ให้กำลังใจ สิบสอง นักล่าฝันในงาน AF12 The Series Fan Meeting Premier Screening
วันนี้นะครับผมเรามีเพลงใน
นี่แหละครับคือ headline ของเราครับ
ใช่แล้วนะคะ มาที่ข่าวแรกเลย แฟนๆ AF12 เตรียมฟินนะคะ พูดเลยเพราะว่าจะปล่อยออกมาแล้วนะคะ ซีรีส์ค่ะ เป็น The Series Fan Meeting Premier Screening นะคะ ของน้องๆ เอ เอฟ ทั้ง สิบสอง คนชื่นใจ
เกมการแข่งขันที่มีชีวิตเป็นเดิมพันไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้
วันนี้แล้วนะคะที่แฟนคลับของศิลปิน True เอ เอฟ สิบสอง ทุกคนจะได้ชมการแสดงครั้งแรกของทั้ง สิบสอง คนค่ะ ซึ่งก็ได้พลิกบทบาทการแสดงครั้งสำคัญในซีรีส์ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะคะ โดยบริษัท True Vision Group จำกัด ร่วมมือกับบริษัท haloproductions จำกัด จะชวนทุกคนมาชมความสนุกของซีรีส์ทั้ง ห้า ตอนพิเศษ ที่มีทั้งสีสันความสนุกและดราม่าให้ได้ชมกันแบบครบรสอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับศิลปิน ทู เอ เอฟ สิบสอง เนี่ยก็ได้จัดงาน AF12 The Series Fan Meeting Premier Screening เพื่อชวนแฟนคลับมาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ พร้อมรับชมซีรีส์ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันตอนที่ หนึ่ง ครับ ก่อนจะมีการลงจอฉายในวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งก็ได้รับเกียรติครับจากคุณกิติมารัตนแสงเสถียรผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท True Vision Group จำกัด และคุณอัญจนา สิงหเสนี รองผู้อำนวยการฝ่ายรายการบริษัท True Vision Group จำกัด มาร่วมชมซีรีส์ของเหล่าศิลปิน True เอ เอฟ สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ นักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนหลังจากเงียบหายกันไปอะค่ะก็ไปถ่ายทำซีรีส์นะคะเรื่องเกาะคนกล้าเกมล่าฝันก็แฟนๆก็คิดถึงแล้วก็อยากเจอแล้วก็อยากดูตอนแรกกันด้วยเราก็เลยเปิดโอกาสแบบเป็นแฟนมิทติ้งแล้วก็ดูตอนแรกพร้อมกันก่อนที่จะออกหน้าจอค่ะ
ทุกๆปีเวลาที่จบซีซั่นของ เอ เอฟ ไปแล้วก็ถ้าไม่มีคอนเสิร์ตก็จะมีละครให้ได้เล่นกันเพราะว่า ในบ้านเนี่ยน้องๆก็ได้ฝึกฝนทักษะในการเล่นละครมาแล้วก็คราวนี้ได้มาเรียกว่าสู่สมรภูมิจริงแล้วล่ะไปถ่ายทำกันจริงๆเลยแล้วก็โชคดีมากที่ได้ทีม Halo Production มาดูแลตรงนี้ก็เรียกได้ว่าอย่างปีนี้ที่ไปกันมานี่ก็เรียกว่าทรหดอดทนเหมือนเดิมแบบว่าสุดๆเลยทีเดียวแต่ว่าก็เรียกว่าได้ใจของน้องๆอะค่ะทุกคนก็ตั้งใจกันเต็มที่วันนี้มาดูกับแฟนๆไปละนะคะวันพุธที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะออกอากาศตอนแรกละก็จะเป็นวันพุธตอนสองทุ่มที่ TrueAsianSeries เอช ดี หลังจากนั้นก็จะไปที่ช่อง true for you นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งก็ติดตามชมกันได้
สวัสดีค่ะพวกเรา เอ เอฟ สองค่ะ วันนี้จะได้ดูเป็นครั้งแรกแล้ว
ในภาพยนตร์ด้วย
สำหรับแฟนๆที่โชคดีนะครับ
ใช่
จะได้มาดูก่อนในวันฉายจริงครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันฉายจริงก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวการตามล่าความฝัน
ของทั้งสิบสองคน
ใช่ซึ่งสิบสองคนเนี่ยก็จะมีที่มาไม่เหมือนกัน character ก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะความฝันก็แตกต่างกันแล้วก็เรามาเล่นเกมเพื่อจะล่าความฝันนั้นค่ะ
เป็นการแสดงครั้งแรกของพวกเราทั้งสิบสองคน
ก็ถามว่ายากยากไหมก็คือยากแต่ว่าพวกเราก็คือทำกันเต็มที่มาก
ใช่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทุ่มเททุกสิ่งอย่าง
พี่ๆทุกคนในกองก็ตั้งใจทำมาก
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะสถานที่ด้วยเนาะ
มันยาก
location ทั้งแดดทั้งทะเลแล้วก็ทะเล
ภูเขาน้ำตกเนาะ
ใช่ค่ะมันเหมือนพวกเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่อะค่ะ
ใช่
ก็เลยเหมือนต้องปรับตัวยากเหมือนกัน
ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่พวกเราทั้งสองคนก็ตั้งใจกันมากเนาะและเป็นเรื่องแรกด้วยเป็นผลงานชิ้นแรกที่เราออกจากบ้านมาแล้วก็รวมตัวกันแบบได้เล่นเรื่องนี้ครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับก็ถึงอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ครับแต่ว่านี่คือความตั้งใจของเราความเต็มที่ของเราครับก็จะให้เห็นกันในซีรีส์แน่นอนครับห้าตอนแต่ว่าเข้มข้นครับ
บ๊ายบาย
แค่ตอนแรกก็สนุกขนาดนี้แล้วนะคะตอนต่อไปรับรองว่าเข้มข้นกว่านี้แน่นอนค่ะแฟนคลับคนไหนนะคะที่พลาดชมซีรีส์ตอนแรกในวันนี้ไปสามารถติดตามชมตอนที่หนึ่งพร้อมกันเป็นครั้งแรกได้ในวันนี้นะคะเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง TrueAsianSeries เอช ดี ค่ะหมายเลขหนึ่งสองศูนย์นะคะแล้วก็สองสามแปดค่ะ
ถูกเลือกแล้วว่าใช่คนที่แกร่งคนที่รอดเท่านั้นที่จะได้เป็นที่หนึ่ง
รับรองสนุกแน่นอนทีมงานที่ทำก็นะเราก็รู้ฝีมือกันอยู่แล้วในการถ่ายถ่ายทำซีรีส์น้องๆก็เต็มที่เพราะฉะนั้นฝากดูด้วยนะคะ
ครับรู้สึกว่าน้องๆเต็มที่จริงๆเพราะว่าสังเกตจากสีผิวเมื่อสักครู่นี้แล้ว
เพราะเขาบอกไงเจอทั้งแดดทั้งทะเลเพราะนั้นก็โอ้โหลุยกันเต็มที่เลย
ดูดูเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทุ่มทุนจริงๆครับ